ครับเดี๋ยวเรามาวัดความเร็วกระบอกนี้นะครับ ที่ลงขายไว้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบจุดเก้า สี่ร้อยห้าสิบจุดเก้า สี่ร้อยห้าสิบสาม สี่ร้อยห้าสิบสองจุดสอง สี่ร้อยห้าสิบจุดสาม สี่ร้อยห้าสิบหกจุดสาม สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดโอเค ต่อไปดูออโต้นะครับ ออโต้ ยี่สิบ สองแปดเจ็ด โอเคครับ